สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่นางครับเนาะเป็นโค้งสุดท้ายครับ เอฟ ซี แม่นางนี่เพิ่นเคยบอกเลขแม่นครับสี่งวดซ้อนก็มาแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เอฟ ซี แม่นางก็นั่งอยู่ทางหน้าเฮานี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะสวัสดีครับแม่นางสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะแม่นางสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
มากันหลายช่องคือเก่าล่ะครับ เอฟ ซี ฝันดีที่บ่ครับแม่นางครับ
ก็ฝันว่าแล้วซื้อของไปถวายเพิ่น
ไปถวายไผล่ะครับ
ถวายพระอาจารย์เพิ่นอยู่ศาลาแต่ว่าเป็นหลวงปู่
หลว
หลวงปู่ผ้าขาว เป็น เป็นหลวงพ่อผ้าขาว แต่ว่าเอิ้นเพิ่นปู่น่ะ บัดนี้หลวงปู่ข้าน้อยได้กล้วยมาถวาย เอากล้วยใส่จานให้เพิ่น
โอ้กล้วยใส่จานให้หลวงปู่ผาขาว
แม่นไปถวายเพิ่น ถวายกล้วยเพิ่น
ครับ
ละจั่งว่าฝันว่าบัดนี้เพิ่นว่าถวายกล้วยเพิ่นได้เขียนเลขใส่กระดาษขาวโยนมาให้
ครับเขียนโยนให้เลย
โยน โยนใส่ เขียนใส่กระดาษขาวโยนให้เลยค่ะ เป็นเลขตัวเก่า เป็นเลขหนึ่งสี่เจ็ดกับเลขสี่สี่
หนึ่งสี่เจ็ดกับสี่สี่
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ฝันอีก
ค่ะ นี่ล่ะฝันตัวนี้ล่ะ
โอ
ฝัน้ว่าหลวงปู่ผ้าขาวเพิ่นให้
ย ครับ
เอิ้น เอิ้นเพิ่นหลวงปู่น่ะค่ะ
หลวงปู่เพิ่นเฒ่าปานใดล่ะครับ ปู่ผาขาวนี่ครับ
ปู่เพิ่นได้แปดสิบกว่าปี แปด แปดสิบกว่าปีแล้วค่ะ
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ครับตอนนี้
บ่ค่ะ เพิ่นเสียนานแล้ว เสียมานี่ได้สามสิบกว่าปีแล้ว
ก็ฮู้จักกันอยู่กับเพิ่นอยู่
แม่น เพราะว่าเพิ่นเป็นปู่น่ะ
โอ้เป็นปู่
เป็น เป็นพ่อของพ่ออีกเทื่อหนึ่ง
โอ้ครับเพิ่นบวชบ่ครับ
แม่น เพิ่นบวชผ้าขาว
อืมครับครับ
ฝันเห็นปู่ผ้าขาว
ครับผม เอฟ ซี
ค่ะ
นี่ละแม่นางฝันแม่นครับ เอฟ ซี เนาะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ แต่เลขที่เอานี่มันสี่สามเนี่ยเนาะครับคุณแม่นางครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่บ่าวแอมเราทงแปลให้มื้อวานนี่ครับ
ค่ะ เพราะว่าเฮ็ดต้นบักเผิ้งให้เพิ่น
ครับต้นมะเพิงครับเอฟ
ค่ะ
ซี เนาะแล้วก็สามสิบครับ ที่สำคัญนี่สามตัวหนึ่งสี่เจ็ด
ค่ะ หนึ่งสี่เจ็ด
ให้ตัดเลนเอาเนาะครับ คุณแม่
ค่ะ
อืมกล้วยเอาใส่บาตรจักหน่วยกว่าครับ
กล้วยหวีหนึ่งบ่รู้ว่าจักหน่วย แต่ว่าเอาถวายเพิ่นนั่น เอาถวายเบิดจานน่ะ เพิ่นรับเอาแล้วเพิ่นก็เขียนเลขใส่กระดาษให้เลยนะเพิ่นก็โยนให้
อืม ครับ
อ่านให้เพิ่นว่า ก็เลยหยิบเอานำเพิ่นมาเบิ่งเป็นเลขตัวเก่า เป็นเลขหนึ่งสี่เจ็ดกับสี่สี่
ครับ
ค่ะ
แต่กล้วยนี่มันก็น้ำเก่าเนาะครับ เอฟ ซี เนาะจานกับวงกลมอาจสิเป็นศูนย์ก็ได้ครับ คันถ้าสิแปลเอานี่ก็น่าสิเป็นเก้าศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับ แต่ที่สำคัญนี่เพิ่นคือเขียนเลขใส่กระดาษให้แล้ว
ค่ะ เขียนใส่มา
ตัวแดงเลยบ่ครับแม่นาง
แม่น
อืม ครับ สีแดงจึงคืงว่าซั่น เอฟ ซี เนาะ จังไดอีกครับผีลูกเขยมาหาบ่ครับ
บ่ค่ะ บ่ได้มาหา แต่ว่าฝันว่าเฮ็ดต้นบักเผิ้งให้เพิ่น ก็ฝันเมื่อคืนก็มาฝันเห็นหลวงปู่ผ้าขาวอีก
โอ้
ค่ะก็เป็นเลขตัวเก่าเลขตัวเดียวกันนี่ล่ะค่ะ
ครับครับ เลขตัวเดียวกัน
ค่ะ
ฝันว่าเฮ็ดต้นบักเพิงให้ลูกเขยเนาะครับเนาะ
ค่ะ บ่ แต่ว่าบ่ เดินบ่ได้หา ฝันว่าทำบุญให้เพิ่น เฮ็ดต้นบักเผิ้งให้เพิ่น
เฮ็ดจักต้นก่อนนะครับ
สามต้นค่ะ
นะครับผมเฮ็ดต้นบักเพิงสามต้นก็เลยแปลเป็นสามศูนย์นำก็ได้เพราะว่าคนตาย
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่ที่สำคัญให้ เอฟ ซี เล่นหนึ่งสี่เจ็ดก็ได้เนาะครับเนาะม่วนนั้นเป็นตัวกันครับ
ค่ะ ค่ะ
คันถ้าเว้าไปหลายมันก็หลายตัวคือว่าล่ะครับแม่นางเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นมักตัวเดียวแข็งๆเน้นๆครับ
แต่ว่าเพิ่นเขียนให้ก็เป็นเลขสองตัว หนึ่งสี่เจ็ด กับ สี่สี่ เท่านั้นน่ะค่ะ
ครับเพราะว่าเราก็
ค่ะ
ทุนต้องหาทุนซะก่อนเนาะครับแม่นางเนาะซื้อลอตเตอรี่ไว้ยังครับแม่นาง
ค่ะค่ะ ถึงว่าไปมื้อเช้าไปเสียค่าไฟซื้อไว้ใบหนึ่ง
โอ้ซื้อไว้ใบหนึ่งแล้ว
ค่ะ ซื้อ หนึ่งสี่เจ็ด นี่ล่ะค่ะ
โอ้ครับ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 หนึ่งสี่เจ็ดเด้อครับ
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวสิขึ้นเลขไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่นางขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะแม่
ค่ะ
ับ
นางขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำครับ
ะ
เอฟ ซี เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอมเราทงกับทีมงานแล้วก็
นั่นนะ
พอสิได้มีโชคมีลาภนำกันครับ เอฟ ซี นี่ครับตัวเลขของแม่นางครับหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดครับหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่สี่เจ็ดกระตัดเลนอยู่ในนี้แหละครับ เอฟ ซี เนาะสองตัวนี่เป็น สี่สี่ สี่สี่ครับแล้วก็เลขแปลเอานี่ก็คือสี่สามหรือว่าสามศูนย์ครับคันถ่าย เอฟ ซี สิแปลเอากับกล้วยกะเก้าศูนย์ล่ะครับกล้วยเก้าเนาะครับเนาะกล้วยน้ำเก้าจานกับวงกลมครับนี่ล่ะงวดนี้ขอให้มีโชคใหญ่ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงขอปิดคลิปไปเพียงซ้ำนี้เนาะครับ เอฟ ซี แต่มื้อนี้ครับมื้อนี้ย่านเพิ่งไปไส เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ